รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบห้าแห่งนี้นะคะ เนื่องในพระโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวันนี้นะคะ ในช่วง Sunday Focus และ Sunday Variety พิมมาถือโอกาสพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินค่ะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมศิลปะอันทรงคุณค่าของประเทศไทยนะคะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันค่ะ
นัด
เอาไส้กรอก
ไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
พระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นพระที่นั่งที่สร้างขึ้นมาแบบสถาปัตยกรรมแบบอิตาเลียนเรเนซองส์และแบบนีโอคลาสสิก ภายนอกประดับด้วยหินอ่อน ซึ่งสั่งมาจากเมืองคาราราประเทศอิตาลีค่ะ องค์พระที่นั่งเป็นอาคารหินอ่อนสองชั้น มีโดมสูงใหญ่อยู่ตรงกลาง และมีโดมเล็กๆโดยรอบอีกหกโดม ภายในพระที่นั่งจัดแสดงผลงานที่รังสรรค์ขึ้นมาด้วยความสามารถ ล้วนเป็นประณีตศิลป์ชั้นสูง มีความวิจิตรงดงามถึงระดับฝีมือช่างหลวง หรือช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ผลงานแต่ละชิ้นล้วนทรงคุณค่ายิ่งนัก แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์เกียรติศักดิ์และเกียรติภูมิของงานประณีตศิลป์ไทย ที่ประกาศให้ชาวโลกได้ชื่นชมไปทั่วโลกค่ะ
พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินพระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นพิพิธภัณฑ์ของช่างฝีมือนักเรียนศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์พระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยนะคะก็สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็พอ เสด็จท่านเสด็จสวรรคตรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ ทรงสร้างต่อใช้เวลาสร้างทั้งหมดแปดปีนะคะฉะนั้นพระที่นั่งชั้นบนเนี่ยนะคะเราจะจัดแสดงงานเรียกว่า masterpiece ของช่างสถาบันสิริกิติ์ทั้งหมดเลยชิ้นเอกตั้งแต่จากศิลป์แผ่นดินครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่หกนะคะถ้ามีศิลป์แผ่นดินครั้งต่อไปชิ้นเอกจะอยู่ข้างบนหมด ถ้าใครยังไม่เคยมาชมนะคะลองเข้ามาชมที่พระที่นั่งอนันตสมาคมดูนะคะนี่ก็คือหนึ่งในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็อยู่ไม่ไกลนะคะนอกนั้นพระราชดำริอื่นๆหรือโครงการอื่นๆก็อยู่ทั่วทุก ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะมาชมฝีมือลูกหลานของท่านท่านทุกคนนะคะแล้วพิพิธภัณฑ์ของพระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ย ไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์ใดๆในโลกนี้ที่นี่เป็นแห่งเดียวเท่านั้นที่ขณะนี้ยังมีช่างฝีมือทำงานเข้าพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ที่อื่นในโลกนี้ทั้งหมดเลย เอ่อใช้เป็นของเก่าเป็นของแอนทีคที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษมามาหมุนเวียนและจัดแสดงแต่ที่นี่เป็นแห่งเดียวที่ว่าคนทำยังมีชีวิตอยู่นะคะขณะนี้นะคะ
นัด เอาไส้กรอก ไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปชมผลงานชิ้นสำคัญของแผ่นดินกันแล้ว ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ซึ่งสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ยังได้เก็บรวบรวมผลงานของช่างฝึกฝีมือไว้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ โดยจัดเป็นนิทรรศการ ณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน บริเวณชั้นล่างของพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตค่ะ
ข้างล่างเนี่ยนะคะเราจะจัดเป็นห้องห้องเนื่องจากที่สถาบันสิริกิติ์เรามีถึง ยี่สิบสาม แผนกนะคะเราก็จะมีห้องถมทอง ห้องเครื่องเงินเครื่องทอง ห้องปีกแมลงทับนะคะห้อง ห้องคร่ำนะคะห้องลงยาสีห้องย่านยิบเผาห้องแกะไม้อะไรต่างๆ ข้างล่างเนี่ยนะคะมันจะเป็นงานชิ้นเล็กๆงานชิ้นเล็กๆเหล่านี้เป็นงานที่ช่างทุกคนต้องฝึกหัดทำเป็นงานที่เขาฝึกหัดทำเป็นแบบฝึกหัดเป็นบทเรียนทั้งหมดเลยของช่างสถาบันสิริกิติ์ฉะนั้นแบบฝึกหัดเหล่านี้เขาฝึกหัดกับของที่มีค่าเมื่อเมื่อท่านมาชมแล้วท่านเห็นทองคำก็คือทองคำ เออเงินก็คือเงินเพชรก็คือเพชรแท้ทุกอย่างเป็นของแท้หมดฉะนั้นของเหล่านี้มีราคาแพงวัสดุเหล่านี้เราก็จะไม่ทิ้งแบบฝึกหัดเขาเลยเราก็เอาของเหล่านี้มาจัดแสดงโชว์ให้ประชาชนชมกิจกรรมพิเศษของที่นี่นะคะเราเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์แล้วขายบัตรนะคะเออบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนิสิตนักศึกษาเจ็ดสิบห้าบาทแต่เราจะมีวันที่ให้ทุกคนเข้าฟรีหมดเลยแม้แต่ชาวต่างชาติก็มีวันเฉลิมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ห้าธันวาคมวันเฉลิมสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถสิบสองสิงหาและวันเด็กแห่งชาตินะคะวันที่เก้ากับวันที่สิบอันนั้นเราก็จะร่วมกับคสช.ก็เปิดให้ชมฟรีเหมือนกันนะคะแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้แม่เป็นผู้หญิงที่สร้างโลกพ่อแม่ทุกคนจะสร้างลูกที่มีคุณค่าทุกอย่างมาจากแม่หมดเลยนะคะขอให้แม่ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้ลูกๆทุกคนดูแลแม่ของเราทุกคนด้วยนะคะและพอต่อไปลูกๆก็จะเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินเหมือนแม่ของเราปัจจุบันนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะ จะเห็นได้ว่าศิลปะของไทยนั้นงดงามไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยใช่ไหมคะ แล้วอีกสองวันที่จะถึงนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ คุณผู้ชมได้บอกรักคุณแม่บ้างหรือยังเอ่ย อย่าลืมบอกรักคุณแม่นะคะ ส่วนพิมพ์นั้นบอกรักคุณแม่ทุกวันเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราได้หมดลงแล้ว หากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที อาร์ มีเดีย ดอท คอม ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ